สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู ดวงการงานจะก้าวหน้าไหม เรามาฟังคำนายดวงของชาวธาตุไฟกันได้ครับว่าสำหรับการงานสำหรับความสำเร็จสำหรับความก้าวหน้านะครับจะเกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุไฟหรือเปล่า มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงความสำเร็จนะครับและเรื่องของการงานเองแล้วนะครับจะเกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุไฟหรือเปล่านะครับจะขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่ามีความก้าวหน้าด้านอะไร มาฟังคำนายกันได้เลยครับมาดูในเซตนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับความสำเร็จการก้าวหน้านะครับตอบโจทย์ให้กับคุณอย่างตั้งใจนะครับและถ่องแท้มากๆเลยทีเดียวนะครับยิ่งโดยเฉพาะคนที่กำลังมองหางานใหม่ๆมองหาการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับจะได้รับผลในทางที่ดีและณช่วงนี้เองเนี่ยหลายๆคนของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูช่วงนี้เป็นฤดูแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นฤดูแห่งการปรับเปลี่ยนเรื่องงานมองหาทิศทางใหม่ๆมองหาที่ทำงานใหม่ๆมองหาองค์กรใหม่ๆผมบอกเลยว่าสำเร็จและสมหวังนะครับสำหรับคนที่รองานหางานอยากเปลี่ยนงานนะครับเห็นผลในทางที่ดีครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับดวงการงานจะก้าวหน้าไหมสำหรับชาวธาตุไฟนะครับที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าก้าวหน้าเห็นผลสำเร็จเห็นสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะครับในอดีตอาจจะมีเรื่องไม่พอใจสำหรับเพื่อนร่วมงานคนในองค์กรเจ้านายหัวหน้าเฒ่าแก่นะครับบ้างนะครับในอดีตแต่ถามว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามีความสุขเกิดขึ้นกับใจอย่างแน่นอนเจอมิตรภาพที่ดีเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอคนในองค์กรที่ดีเจอหัวหน้างานที่ดีนะครับได้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นความสุขเกิดขึ้นกับคนการเงินก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสุขใจสุขกายสุขกระเป๋าด้วยเช่นกันนะครับกับเรื่องของการเงินถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับชาวธาตุไฟนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงการงานจะก้าวหน้าไหมนะครับสำหรับชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่คุณจะไปเริ่มทำถัดจากนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นงานประจำไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาเห็นผลในทางที่ดีเพราะความตั้งใจของคุณเนี่ยมันเกินนะครับมาตรฐานที่เป็นนะครับความตั้งใจการมุ่งสู่ความสำเร็จการที่จะพยายามทำสิ่งนั้นอย่างจริงจังถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับและทุกคนเป็นที่ยอมรับนะครับเป็นที่เชิดหน้าชูตาของใครหลายๆคนได้เป็นหัวหน้างานได้เลื่อนจากตำแหน่งเล็กขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่เลื่อนจากตำแหน่งใหญ่ไปในตำแหน่งใหญ่ที่มากกว่านะครับแบบนั้นก็ถือว่าดีมากๆนะครับมีบริวารมีลูกน้องมีคนเกื้อหนุนมีคนสนับสนุนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆและตัวคุณเดียวเออและตัวคุณเองเนี่ยมักจะไม่ได้ทำแค่หน้าที่เดียวตำแหน่งเดียวอาชีพเดียวนะครับคุณเป็นพวกที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างณเวลาเดียวกันและสามารถจัดการทำให้มันสำเร็จและนำพาความก้าวหน้าและความสำเร็จมาเยือนในชีวิตได้อย่างเต็มที่นะครับถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับผม